อย่ามาเด้อ อย่ามาเด้อ สิไป ฝนตกพี่น้อง ไปซื้อหนังสือพิมพ์ให้เขาเจ้า ฝนมันตก ฝนตกกางฮ่มไปเอา ฝนตกกางร่มไปเอา ไม่ไปลูก ไม่ไป ไม่ไป ไม่ตาม ไม่ไปลูก ไม่ไป ไปซื้อหนังสือพิมพ์ เบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้า ฝนตกเด้พี่น้อง ไปซื้อหนังสือพิมพ์ให้เขาเจ้า ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศนำ บรรยากาศหมู่บ้านพิบูลฝนตกตอนนี้ เบิ่งยามมื้อเช้า ซื้อของให้เพิ่นก่อน ให้พี่น้องเบิ่งยามมื้อเช้า บรรยากาศ บรรยากาศฝนตก ฝนตก ฝนตก หมู่บ้านพิบูลพี่น้อง เอา ลืมเอาอันผ้าปิดปากมาหั่น โอ้ย เดี๋ยวเอาผ้าปิดปากก่อนพี่น้องเอ้ย ลืมผ้าปิดปากเจ้าของ ฝนตกใส่นี่ล่ะ เบิ่งพี่น้อง ฝนตก ฝนตก นี่เด้อพี่น้อง ฝนตก โอ้ นกคือบินงาม ฝนตก ฝนตก บรรยากาศน้อง บรรยากาศฝนตก นี่เฮ็ดไฮไลท์ก่อนเด้อพี่น้อง